การฝันเห็นรุ้งกินน้ำตามความเชื่อไทยถือเป็นสัญลักษณ์มงคล หมายถึงแสงแห่งความหวัง โชคลาภ และการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรัก หรือสุขภาพ มักมีแนวโน้มดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ความหมายอาจแตกต่างกันไปตามลักษณะรุ้งที่ปรากฏในฝัน ซึ่งแต่ละแบบจะสะท้อนพลังงานและเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ฝันเห็นรุ้งกินน้ำชัดเจน สีสดใส ความฝันนี้ถือว่าเป็นมงคลสูง บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่ชีวิตจะเริ่มโล่งโปร่ง ปัญหาที่เคยค้างคาเริ่มมีทางออกสำเร็จตามหวัง เหมือนได้รับพลังใหม่อย่างเต็มที่ เป็นสัญญาณของความสุข ความเบิกบาน และสิ่งดีงามที่จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิด โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภหรือโอกาสใหม่ๆ คนที่กำลังท้อแท้จะกลับมามีกำลังใจ และได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่หรือคนไกล การเงินมีแนวโน้มได้รับเงินก้อน หรือรายได้พิเศษแบบไม่ทันตั้งตัว เงินที่ติดขัดจะคลี่คลาย เหมาะกับการเริ่มต้นลงทุนเล็กๆ หรือขยายงานที่มีอยู่ จะให้ผลดีในอนาคต การงานงานราบรื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อุปสรรคค่อยๆหายไป ผู้ใหญ่เริ่มเห็นผลงาน มีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหม่หรือโยกย้ายในทางที่ดี สุขภาพ สุขภาพดีขึ้นจากเดิม หากมีอาการเรื้อรังจะพบวิธีรักษาได้ผล จิตใจผ่อนคลาย ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นตามไปด้วย ความรัก คู่รักมีความเข้าใจและสนับสนุนกันมากขึ้น ความสัมพันธ์สดใสเหมือนรุ้ง คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่ทำให้หัวใจพองโต คำเตือนอย่าประมาทกับความสำเร็จที่กำลังมา ควรรอบคอบและไม่ใช้เงินตามใจมากเกินไป รักษาสมดุลระหว่างงานและสุขภาพ เพื่อไม่ให้ดีแค่ด้านใดด้านหนึ่ง เลขมงคล เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ด ฝันเห็นรุ้งกินน้ำสองชั้น Double Rainbow ถือเป็นนิมิตมงคลยิ่งใหญ่ หมายถึงโชคดีสองชั้น ความสำเร็จจะมาพร้อมกันหลายด้าน สิ่งที่วางแผนไว้จะมีคนช่วยผลักดัน ทำให้สำเร็จเร็วกว่าที่คาด เป็นช่วงชีวิตที่มีโอกาสทองและความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด การเงินมีรายรับสองทาง หรือได้เงินจากหลายแหล่ง มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวง เหมาะกับการลงทุนเพิ่มเติม หรือต่อยอดงานเดิมให้เติบโต การงานมีโอกาสได้รับคำชม พร้อมงานใหญ่ที่ท้าทายแต่ให้ผลตอบแทนสูง ความร่วมมือกับคนรอบข้างจะช่วยให้ประสบความสำเร็จแบบโดดเด่น สุขภาพแข็งแรงขึ้นมาก มีพลังและกำลังใจในการดูแลตัวเอง โรคที่เคยกลัวหรือกังวลจะไม่เป็นอย่างที่คิด ความรักคู่รักรักใคร่กลมเกลียว มีโอกาสพัฒนาไปอีกขั้น คนโสดมีโอกาสพบคนดีสองคนเข้ามา ต้องเลือกให้ดี คำเตือนอย่าตัดสินใจเร็วเกินไป โดยเฉพาะเรื่องเงินและความรัก ยิ่งมีโชคมาก ต้องยิ่งมีสติและจัดการให้รอบคอบ เลขมงคล สองสองสองเจ็ด สองสองเจ็ด เจ็ดสองสอง ฝันเห็นรุ้งกินน้ำหลังฝนตกหนัก หมายถึงการผ่านช่วงเวลายากลำบากและเตรียมพบแสงสว่างครั้งใหม่ สิ่งที่คอยกดดันจะค่อยๆ แก้ไขได้ ความเหนื่อยล้าจะกลายเป็นพลัง เป็นสัญญาณว่าหลังความทุ่มเทหนัก ความสำเร็จเริ่มปรากฏเป็นรูปธรรม การเงิน การเงินที่เคยติดขัดเริ่มฟื้นตัว รายได้ทยอยเข้ามามากขึ้น เหมาะกับการวางแผนใหม่ทั้งหมดเพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาว การงานงานหนักช่วงก่อนหน้าจะเริ่มเห็นผล งานที่ทำไว้จะมีคนรับรู้ มีโอกาสได้แก้ไขงานสำคัญ แล้วกลายเป็นจุดเด่นให้ผู้ใหญ่เห็นค่า สุขภาพ อาการเหนื่อยหรือความเครียดสะสมเริ่มดีขึ้น ควรพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายฟื้นเต็มที่ ความรักคู่รักเคยมีปัญหาจะคืนดี เข้าใจกันมากขึ้น คนโสดจะเริ่มเปิดใจให้คนใหม่หลังจากช่วงผิดหวัง คำเตือนอย่าหักโหมงานอีกแม้ช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้นแล้ว ระวังพูดตรงจนเกินไป เพราะอาจทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิด เลขมงคล หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่เก้าสี่หนึ่ง ฝันเห็นรุ้งกินน้ำจางจางเลือนลาง สื่อถึงความหวังที่กำลังก่อตัว แม้ยังไม่ชัดเจนแต่จะค่อยๆดีขึ้น อาจหมายถึงโอกาสที่กำลังมา แต่ต้องสังเกตให้ดีและไม่ปล่อยหลุดมือ เป็นสัญญาณให้มีความอดทนและเชื่อในเส้นทางที่กำลังเดินอยู่ การเงิน มีเงินเข้ามาแบบเล็กน้อย หรือรายได้จากงานเสริม อย่าเพิ่งคาดหวังเงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้ต้องค่อยๆสะสม การงาน มีโอกาสใหม่เข้ามาแต่ยังไม่ชัด ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองต่อ งานที่คิดว่าช้าจะเริ่มขยับแต่ต้องใช้ความอดทนสูง สุขภาพ เหนื่อยง่ายหรืออ่อนเพลีย ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้ควรตรวจสุขภาพหรือพักสมองบ้าง ความรัก คนโสดมีคนสนใจแต่ยังไม่กล้าเข้าหา ต้องเปิดใจมากขึ้น คู่รักอาจมีความห่างแต่ยังแก้ไขได้ถ้าพูดคุยดีๆ คำเตือน อย่าปล่อยให้ความลังเลทำให้พลาดโอกาสดี หมั่นโฟกัสในสิ่งที่อยากทำ อย่าเสียสมาธิ เลขมงคล ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า การฝันเห็นรุ้งกินน้ำโดยรวมถือเป็นนิมิตที่ดีมาก เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความสำเร็จ และการเริ่มต้นใหม่ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต แต่รายละเอียดของความฝันแต่ละแบบสามารถบอกแนวโน้ม เผยโอกาส หรือเตือนให้ระวังบางเรื่องได้ การรับรู้และนำไปปรับใช้ จะช่วยให้คุณใช้โอกาสอย่างคุ้มค่าและลดความเสี่ยงในชีวิตได้ดีที่สุด